โคตรพยัคฆ์โลกาวินาศตอนที่ 115 กำจัดแม่พันธุ์แมงมุม กระบวนท่ามีดพรานสวรรค์เป็นกระบวนท่าวรยุทธ์ที่ถูกประเมินว่าอยู่ในระดับ A แต่มันพิเศษตรงที่ยิ่งกำลังภายในแข็งแกร่งเท่าใดก็ยิ่งระเบิดพลังได้มากเท่านั้นว่ากันว่าหากกระบวนท่านี้ถูกใช้ออกโดยผู้ที่ครอบครองกำลังภายในอันทรงพลัง มันจะสามารถระเบิดอำนาจออกไปได้ถึงระดับ S เลยทีเดียว ฉินเฟิงตอนนี้แม้จะเรียนรู้กระบวนท่ามีดพรานสวรรค์แล้วก็จริงแต่กำลังภายในของเขาก็ยังไม่มากพอสามารถระเบิดอำนาจที่แท้จริงของมันออกมาได้เพียง 1% จากทั้งหมดเท่านั้น อย่างไรก็ตามกระบวนท่าพื้นฐานที่3ของมีดพรานสวรรค์พลุไฟสงครามที่ปะทุขึ้นไปถึงชั้นฟ้าในปัจจุบันแม้จะสำแดงพลังออกมาได้เพียง 1% แต่มันก็ยังให้ผลลัพธ์ที่น่าตกใจเฮ้ย ร่างสองร่างปรากฏขึ้นอีกครั้งในสถานที่ห่างไกลเป็นฉินเฟิงกับไปหลีส่วนแม่พันธุ์แมงมุมส่วนเซไปข้างหน้าหลายก้าวช่วงเวลาต่อมามันก็เกิดความรู้สึกล่องลอยคล้ายกับช่วงลำตัวส่วนหลังของมันเบาขึ้น นั่นเพราะก่อนจะ teleport จากไปชินเฟิงอาศัยช่วงที่พลุไฟพวยพุ่งออกจากมีดตัดสะบั้นช่วงหลังแมงมุมแม่พันธุ์กลายเป็นขาดครึ่งอย่างไรก็ตามเผ่าพันธุ์แมลงเป็นตัวตนที่ครอบครองพลังชีวิตสูงมหาศาลดังนั้นแม่พันธุ์แมงมุมเลยไม่ตายทันที ทางฝั่งชินเฟิงเวลานี้ใบหน้าของเขาซีดเผือกในตันเถียนว่างเปล่าแม้ปริมาณกลุ่มหมอกกำลังภายในของเขาจะมีอยู่กว่า40ก้อนมากกว่าผู้ใช้วรยุทธ์โบราณเลเวล F9 ถึง4เท่าแต่ปัจจุบันมันถูกสูบไปจนเกลี้ยงเท่านี้ก็พอจะบอกได้ว่าพลุไฟสงครามทรงพลังขนาดไหนโชคยังดีที่ชินเฟิงยังคงเหลือพลังสมาธิรำแสงแห่งความมืด รำแสงสีดำพันตกลงบนหัวของแม่พันธุ์แมงมุมพรากพลังชีวิตเฮือกสุดท้ายไปจากมัน โครม ร่างใหญ่ล่วงแน่นิ่งลงกับพื้นแม่พันธุ์แมงมุมเลือดขาเหล็กจบชีวิตลงแล้วแกน ability ของชินเฟิงเริ่มโคจรโดยอัตโนมัติพลังที่มองไม่เห็นถูกถ่ายเทออกมาจากภายในศพของแมงมุมระดับราชันความสามารถที่แข็งแกร่งที่สุดของแมงมุมระดับราชันตัวนี้คือการสืบพันธุ์แม้ชินเฟิงจะดูดกลืนมาใช่ว่ามันจะช่วยให้เขาสืบพันธุ์อึดทนแต่อย่างใดหากแต่ความสามารถนี้คือตัวแทนของพลังชีวิตอันแข็งแกร่งต่างหาก ชินเฟิงรู้สึกได้เพียงเลือดในกายของเขากำลังเดือดพล่านความยื่นหยุ่นว่องไวเพิ่มขึ้นมหาศาลเพิ่มขึ้นไปจนจุดที่น่าเหลือเชื่ออาการบาดเจ็บที่ได้รับก่อนหน้านี้ของชินเฟิงฟื้นฟูอย่างรวดเร็วไม่เพียงแค่นั้นถึงแม้ว่ากำลังภายในของเขาตอนนี้จะว่างเปล่าแต่ความแข็งแกร่งทางกายภาพของชินเฟิงได้กลับคืนมาสู่สภาวะสูงสุดอีกครั้ง กลับมาไร้ซึ่งร่องรอยใดๆของความเหนื่อยล้า ยอดเยี่ยมฉินเฟิงทดลองบีบคายกำปั้นของเขาตนสัมผัสได้ว่าความแข็งแกร่งทางกายภาพได้พัฒนาไปถึงเลเวล F5 แต่ในตอนนั้นเองก็เริ่มปรากฏเสียงดังกรอบแกรบขึ้นโดยรอบท่ามกลางความมืดมิดในสถานที่ซึ่งไกลออกไปจนมิอาจมองเห็นด้วยตาเปล่า พวกแมลงสัตว์ร้ายกำลังคืบคลานเข้ามา ระหว่างที่ราชันสัตว์ร้ายกำลังต่อสู้พวกแมลงตนอื่นๆจะไม่คิดเข้าร่วมเพราะจะเป็นการขัดแข้งขัดขาและเป็นเหตุผลมากพอให้ราชันสัตว์ร้ายจะตัดสินใจลงมือสังหารพวกมัน พวกมันเลยจำต้องยับยั้งชั่งใจด้วยความหวาดกลัว เพราะไม่ว่าใครก็ไม่สามารถแย่งอาหารไปจากราชันสัตว์ร้ายได้แต่ตอนนี้เนื่องจากความตายของราชันสัตว์ร้ายทำให้ความหวาดกลัวในตัวแม่พันธุ์แมงมุมมารายไปสิ้นและเป้าหมายอาหารของพวกมันก็เปลี่ยนไปแล้วเช่นกัน จากเดิมเป้าหมายคือชินเฟิงตอนนี้เปลี่ยนเป็นซากศพของแม่พันธุ์แมงมุมสำหรับเผ่าพันธุ์แมลงแล้วเนื้อของสัตว์ร้ายระดับสูงกว่านับเป็นยาบำรุงกำลังชั้นยอด ความมืดเอ๋ยจงช่วยฉันบดบังทุกสรรพสิ่ง โอบกอดทมิฬ ศิรานรกเริ่มสำแดงพลังอีกครั้งหมอกมืดพลันปรากฏขึ้นหมอกนี้ปกคลุมชินเฟิงไปหลีและซากศพของแม่พันธุ์แมงมุมคล้ายเป็นโลกใบเล็กๆที่ถูกแยกออกมาส่งผลให้ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งพวกแมลงหรือกระทั่ง ผู้ใช้พลังบางคนที่สังเกตการอยู่ไม่สามารถมองเห็นจากภายนอกได้เร่งมือเลยเซียวไปรีบเก็บรวบรวมพวกสินสงครามอย่างกรงเล็บตรงปลายเท้าแมงมุมและแก่นพลังงานของมันเร็วเข้า ที่ชินเฟิงใช้ความมืดบดบังทุกสายตาแบบนี้แน่นอนว่าย่อมเพราะไม่ต้องการหลบหนีโดยทิ้งสินสงครามไปอย่างเปล่าประโยชน์นอกจากนี้ยังเป็นเพราะเขาไม่ต้องการเปิดเผย ability ของไปหลีอีกด้วยกล่าวได้ว่าแม้การต่อสู้ในครั้งนี้จะกินพื้นที่เป็นวงกว้างแต่คนอื่นๆก็ไม่ได้เห็นไปหลีลงมือเลยดังนั้นหากจู่ๆซากแมงมุมยักษ์หายไปทั้งหมดคงได้แต่สันนิษฐานว่าอาจเป็นฝีมือของอุปกรณ์มิติขนาดใหญ่เท่านั้น ไปหลีเริ่มทำหน้าที่ของตนเองอย่างรวดเร็วใบมีดมิติปะทุขึ้นในอากาศขาทั้ง8ข้างของแม่พันธุ์แมงมุมถูกตัดขาดทันที และมีอยู่3ขาในนั้นที่ขาดครึ่งไปก่อนแล้วเนื่องจากฝีมือของชินเฟิงไปหลีเก็บรวบรวมพวกมันลงในพื้นที่มิติทันทีจากนั้นเธอก็ยกมือขึ้นอีกครั้งช่องว่างมิติผุดออกมาและแก่นพลังงานขนาดเท่าลูกบาสเกตบอลก็ปรากฏขึ้นในมือเธอ เป็นแก่นพลังงานของแม่พันธุ์แมงมุม ตรงในส่วนบริเวณที่ฉินเฟิงใช้เปลวเพลิงสงครามพวยพุ่งสู่ชั้นฟ้า ถูกแผดเผาจนเปลี่ยนเป็นสีโคก ชินเฟิงมองหาตำแหน่งดีๆสักพักหนึ่งก่อนจะใช้มีดกษัตริย์ครามเฉือนเนื้อของมันบุด เลือดสีเขียวเข้มไหลทะลักออกมาส่วนชินเฟิงยังคงหั่นลึกเข้าไปไม่นานนักเขาก็ค้นพบถุงกับเก็บเส้นใยของแม่พันธุ์แมงมุมถุงเก็บใหญ่มีขนาดใหญ่ทีเดียวมันยาวกว่า3เมตรและมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า1เมตร ช่วยเก็บเจ้านี้ด้วยนะชินเฟิงโยนถุงเก็บใหญ่ไปทางไปหลีไปหลีเก็บมันลงไปในพื้นที่มิติอย่างรวดเร็วจากนั้นชินเฟิงก็เริ่มปลดปล่อยเพลิงโรกันอีกครั้งเปลวเพลิงท่วมปกคลุมร่างมหึมาของแม่พันธุ์แมงมุม เริ่มแผดเผามันเมื่อไร้ซึ่งแกนพลังงานคอยสนับสนุนซากศพของแม่พันธุ์แมงมุมก็กลายเป็นอ่อนแอและถูกเผาจนกลายเป็นขี้เถ้าอย่างรวดเร็วโดยชินเฟิง ถึงเวลานี้ดวงอาทิตย์ก็เริ่มลอยขึ้นสู่ฟากฟ้าแสงอาทิตย์สาดส่องลงมายังพื้นดินปัดเป่าความมืดมิดให้จางหายไปชินเฟิงกระโดดขึ้นไปควบม้าศึกเสี่ยวไปกระโดดขึ้นตามพากันวิ่งออกจากหมอกมืดไปความมืดเอ๋ยจงกลับคืนรูนจำนวนมากมายสลายไปเปิดเผยถึงฉากภายในซากศพแม่พันธุ์แมงมุมได้หายไปแล้วหลงเหลือเพียงซากปรักหักพังกองทัพแมลงเมื่อเข้ามาประชิดถึงจุดที่แม่พันธุ์แมงมุมเสียชีวิตก็พบว่ามันหลงเหลือเพียงกองขี้เถ้าบนพื้นเท่านั้นพวกมันไม่อาจตามหาสิ่งที่ตนต้องการได้แต่ก็ยังมีฝูงแมลงกลุ่มหนึ่งที่พบเจอชินเฟิงกับไปหลีระหว่างทางพอดีเหมือนกันแต่นี่ไม่นับเป็นอุปสรรคแต่อย่างใดสำหรับม้าศึกมันยังควบทะยานต่อไปเหยียบย่ำพุ่งชนฝูงแมลงแหวกเปิดเส้นทางด้วยความเร็วอันน่าเหลือเชื่อพริบตาเดียวชินเฟิงก็สามารถออกจากย่านการค้าของเมืองหานมุ่งหน้าขึ้นสู่ถนนหลักพวกแมลงที่ยังไม่ตายและบางส่วนที่บริเวณใกล้เคียงเริ่มไล่ตามเขาจำนวนเริ่มมากขึ้นจนท้องถนนยุบยับปกคลุมไปด้วยพวกมัน ด้วงกระหายเลือดที่ครอบครองความเร็วเป็นพิเศษบินไล่ล่าชินเฟิงวิส มีกษัตริย์ครามถูกกวัดแกว่งออกไปสะบัดหัวด้วงสองตัวที่ตามมาจนขาดเป็นสองท่อน แม้กระดองภายนอกของพวกมันจะแข็งแกร่งทนทาน แต่ก็ไม่อาจเปรียบเทียบกับความคมกล้าของมีดกษัตริย์ครามได้อย่างไรก็ตามเบื้องหลังยังคงคลาคล่ำไปด้วยกองทัพแมลงที่ไล่ตามมาหาที่ตายชินเฟิงเหลียวหลังสะบดโกรธเกรี้ยวกระตุ้นพลังสมาธิอย่างเดือดพล่านเพลิงโรกันรุนไฟพรั่งพรูออกมาในพริบตาตามเส้นถนนที่ชินเฟิงใช้หลบหนีเกิดการปะทุของเปลวเพลิงทรงอำนาจขึ้นทันทีตุ้มตุ้มตุ้ม ท่ามกลางเปลวเพลิงถังน้ำมันในรถยนต์หลายคันถูกจุดชนวนเกิดการระเบิดขึ้นอย่างกระทันหันถนนเป็นเส้นยาวกว่า50เมตรและกองทัพแมลงอีกกว่าหลายพันตัวที่ออกไล่ล่าถูกระเบิดไฟสังหารตกตายโดยสิ้นเชิงถนนหลักได้กลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งหากไม่นับเสียงปะทุของเปลวเพลิง ไปเถอะชินเฟิงกระตุ้นม้าศึกอีกคราวควบไปข้างหน้าเนื่องจากเพลิงโลกันยังไม่มอดดับลงพวกแมลงที่ยังไม่ตายและไล่ตามมาจากเบื้องหลังเลยไม่สามารถติดตามเขาต่อได้ถูกสลัดหลุดโดยชินเฟิงตอนนี้ฟ้าเริ่มสว่างแล้วตลอดทั้งเมืองหานถูกปกคลุมโดยกองทัพแมลงไม่มีผู้คนอยู่ตามท้องถนนแต่ชินเฟิงไม่ใส่ใจแม้แต่น้อยเขาควบม้าศึกไปตามถนนจนมาถึงอาคารหลังหนึ่งอย่างรวดเร็วและบนตึกของอาคารที่ว่ามันก็คือรังแมงมุมที่แม่พันธุ์ถักทอใหญ่สร้างเอาไว้นั่นเอง ฆ่าฉันเถอะฆ่าฉันทีมันเจ็บปวดเหลือเกินเสียงกรีดร้องดังระงมขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งหมดล้วนดังออกมาจากรังไหมใช่แล้วมนุษย์ที่อยู่ในรังไหมยังไม่ตายแม่พันธุ์แมงมุมเลือดแขนเหล็กยังไม่ปล่อยให้พวกเขาตายลงในทันทีและมันฉีกไข่เข้าไปในร่างของมนุษย์เหล่านี้เพื่อใช้เลือดและเนื้อของพวกเขาเป็นสารอาหารในการฟักไข่ลูกแมงมุมหลังจากลูกแมงมุมฟักเป็นตัวแล้วก็จะได้กลืนกินเนื้อสดๆของมนุษย์นั่นแหละถึงจะเป็นเวลาตายของพวกเขาปัจจุบันทั้งหมดกำลังถูกทรมานอย่างไร้มนุษยธรรม เพลิงโลกันสะเก็ดเปลวไฟกระจายออกไปเริ่มเผาไหม้ตามใยแมงมุมแม้จะเป็นใยระดับราชันแต่ก็เกรงกลัวไฟเหมือนกันยิ่งเป็นไฟของชินเฟิงที่ได้รับการกลายพันธุ์จากศิลานรกคงไม่ต้องกล่าวถึงเปลวไฟยังคงแผดเผาไม่หยุดยั้งลุกรามไปทั่วรังแมงมุมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆใยแมงมุมเริ่มร่วงหล่นมนุษย์ในรังไหมก็เริ่มถูกกลืนกินโดยเปลวเพลิงชินเฟิงยืนอยู่ใต้อาคารเฝ้ามองดูทุกคนในใยแมงมุมถูกเผาจนกลายเป็นขี้เถ้าด้วยสีหน้าเย็นชาและแข็งกระด้างช่วง10 ปีก่อนที่เขาจะถือกำเนิดใหม่เจ้าตัวผ่านเรื่องราวมามากมายเกินไปดังนั้นย่อมไร้ซึ่งความเมตตาใดๆแล้วอีกอย่างการทำเช่นนี้ถือเป็นการมอบจุดจบที่ดีที่สุดให้กับพวกเขาแล้ว